สุดยอด สวัสดีครับ พบกับโน้ตร้าน JSracingwheels ครับแหมวันนี้เป็นวันที่พิเศษอีกวันหนึ่งของผมครับ ที่ผมได้รถ BMW M4 Competition G82 สีเหลืองคันนี้ครับ มารีวิวนะฮะ ไม่ใช่รถผมนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ต้องขอบคุณพี่เจ้าของรถนะครับ พี่ตั้มอู่โปกาลานะครับ อู่ทำสีนะครับ ที่นำรถราคาเกือบ 10 ล้านครับ มาให้ผมรีวิวครับ อู่น่ารักมากๆเลยครับ วันนี้ครับ แหมคันนี้ BM M4 Competition G82 เนี่ยเป็นรถที่ผมหมายปองมานานเป็นรถที่ผมอยากได้ แต่ว่าไม่มีโอกาสได้ซื้อด้วยเรื่องด้วยราคานะครับ ราคาที่หลายๆคนทราบนะครับ ราคาจะอยู่ประมาณ 9 ล้านเกือบ 10 ล้านนะ ในออปชั่นบางคัน 10 ล้านนะฮะและคันนี้ก็เช่นเดียวกันอยู่ประมาณ9ล้าน8โดยประมาณนะครับโอ้โหซึ่งราคามันสูงอ่ะบอกเลยนะฮะแต่ในราคาที่สูงเกือบ 10 ล้านนะครับมันมีดีอย่างไรวันนี้คลิปนี้มีคำตอบแน่นอนนะฮะและวันนี้ครับเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบกับ BMW 430i G22 สีเทาของผมครับว่ารถราคา 4 ล้านกับรถราคาเกือบ 10 ล้าน แตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะฮะ มาในส่วนของบอดี้นะครับที่เห็นแบบชัดๆเลยในความต่างนะครับกับ M4 และซีรีส์ 4 ธรรมดาหน้าก่อนดีกว่า ชุดกันชนกระจังต่างกันโดยชัดเจนครับจะมีความเหลี่ยมมีความโหดมากกว่าเห็นไหมครับรายละเอียดเส้นสายเขามีความ ดิบกว่านะฮะมีช่องคาร์บอนไว้รับลมจริงๆนะไว้เป่าชุดแผงอินเตอร์คูลเลอร์แผงหม้อน้ำกรองอากาศและระบบเบรกนะครับพวกนี้ใช้งานได้จริงนะครับในส่วนของไฟหน้าก็ต่างกันโดยชัดเจนครับคันนี้จะได้ไฟหน้าแบบ laser light เห็นไหมครับจะมีแถบสีฟ้าๆอยู่ด้านในนะฮะก็เป็นไฟหน้าที่ชาญฉลาดของเจ้า BMW เขานะฮะสุดยอดครับรถผมไม่มีนะไฟหน้าแบบนี้นะฮะ ฝากระโปรง ต่างกันชัดเจนครับนะฮะด้วยเส้นสายมีเหลี่ยมมี curve มีโค้งนะครับต่างครับโป่ง fender หน้าครับอ้วนกว่าอย่างเห็นได้ชัดครับนี่ชิ้นนี้ครับถ้าใครมอง shape รถเนี่ยอารมณ์จะเป็นเหมือนคนออกกำลังกายนักกล้ามที่ตัวใหญ่ๆนะครับบึกๆนี่แหละครับมีโป่งด้านหน้าเห็นไหมครับโป่งด้านหลังนะครับใหญ่โต ใหญ่โตขึ้นแน่นอนนะครับเพื่อรับกับโป่งด้านหน้านะครับในโป่งด้านหลังเห็นไหมครับเพราะว่าอะไรรถ M ทำไมถึงต้องมีโป่งเพราะว่ารองรับฐานล้อที่มันกว้างขึ้นเพื่อ performance สูงสุดในการขับขี่นะฮะมาถึงในส่วนของ grille ตรงนี้นะฮะที่จะบ่งบอกสัญลักษณ์ว่าเป็น M4 Competition ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของรถตระกูล M ที่ตรงนี้ต้องมีหูกระจกทรง M ครับการดีไซน์ของเขาคือจะมีช่องรีดลมตรงนี้โอ้ภายนอกนี่ต่างกันชัดเจนนะมาดูในด้านหลังครับไฟท้ายเหมือนอย่างเดียวโลโก้ M4 Competition ชัดเจนครับนี่โลโก้ความแรงเห็นแบบนี้ไม่ใช่ไป จี้ท้ายสุ่ม4สุ่ม5นะบอกเลยฮะความแรงเขามาเต็มนะฮะกันชนท้ายใหญ่ขึ้นครับเพราะว่ารองรับโป่งรถที่กว้างขึ้นนะครับ diffuser หลังจะเป็นคาร์บอนเลยนะครับท่อออก4นะครับซึ่งความต่างมันชัดเจนอยู่แล้วนะครับถ้าเทียบกับ ซีรีส์4 G22 เห็นไหมครับผอมเลยผอมทันทีเลยนะครับความโหดดุดันมันสู้ M4 ไม่ได้เลยนะครับด้วยกระจังหน้าแต่กระจังหน้าผมเปลี่ยนนะเป็นกระจังดำหลังคาเป็นน้ำหนักเบาคาร์บอนไฟเบอร์ครับรถที่หลังคาเบามาส่งผลในเรื่องโมเมนต์การเอียงตัวนะครับการเข้าโค้งทำได้ดีขึ้นในหลังคาคาร์บอนไฟเบอร์แบบนี้โอ้โหราคาแพงมากบอกเลย side skirt ด้านข้างนะครับก็จะมีความหนาบึกบึนมากกว่าล้อจะเป็นลาย M นะครับเดี๋ยวนี้ลาย M ใหม่ๆก็จะเป็นลายแบบนี้ละล้อนะครับจะมาในขนาดล้อหน้าขอบ 19 ล้อหลังขอบ 20 นะครับเดี๋ยวผมจะบอกว่าการใส่ล้อหน้าแล้วล้อหลังต่างขนาดมันดียังไงในรถ M แบบนี้อ่ะมาดูยางก่อนยางหน้าจะเป็น 275 35 19 นะครับในล้อหน้าอุ้ยยางหน้ากว้างมากแล้วอ่ะมาดูในล้อหลัง 285 30 20 ในล้อหลังครับเห็นไหมครับยางหลังใหญ่นะฮะอ่ะมาในส่วนของระบบเบรกครับต่างกันชัดเจนฮะเบรกก็เป็นคาร์บอนเซรามิกครับน่าจะเป็น6 pot ครับนะฮะหลังก็จะเป็น single pot นะฮะด้านหลังเป็นไงฮะ ภายนอกจบไปแล้วฮะภายนอกต่างนะครับภายในนะครับผมบอกเลยฮะภายในเนี่ยต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับด้วยเบาะคู่หน้าจะเป็น full bucket seat นะครับซึ่งรองรับการเข้าโค้งได้ดีเพราะตัวเราจะถลายน้อยนะฮะที่สำคัญนะเบาะแบบนี้ full bucket seat แบบนี้มันยังเป็นปรับไฟฟ้าด้วยโอ้โหมีความโหดดุดันแบบแข่งได้เลยแต่ยังมีความสบายหล่อมากๆแล้วบอกอะไรแอบบอกนิดนึงเบาะคู่นี้ชอบมากเลยอยากได้มาใส่รถซีรีส์4เราพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยทรง M นะครับที่แตกต่างนะครับภายในก็จะเป็นแบบว่าคอนโซลเป็นคาร์บอน Kevlar ด้วยนะครับที่มีความต่างดีไซน์คอนโซลมันจะคล้ายๆเดิมแต่material วัสดุที่รถ M ให้มาเหนือชั้นกว่าอย่างชัดเจนนะฮะในภายในเครื่องยนต์นะครับมา 6 สูบแถวเรียงฮะ 3,000 ซีซีเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ครับแรงม้านะฮะอยู่ 510 แรงม้าแรงบิด 650 นิวตันเมตรโอ้โห เครื่องยนต์นะครับเป็นการออกแบบนะครับให้รองรับการขับขี่ใน track แบบฮาลือโหดขับขี่แบบโหดๆใช้รอบสูงๆนานๆแต่เครื่องยนต์ไม่เสียหายเครื่องยนต์ยังมีความทนทานเพราะการดีไซน์ออกแบบของทีมวิศวกร M ครับผมเป็นไงฮะเครื่องยนต์ก็ high performance แล้วนะฮะแค่ฟังแรงม้านี่โหแม่ง แรงแน่นอนน่าขับกับ 430i นะครับแรงม้าอยู่ 258 แรงม้าต่างกันโดยชัดเจนนะฮะระบบเกียร์ที่ให้มาเป็น8 speed เหมือนกันนะครับแต่8 speed ตัวนี้จะเป็น M Steptronic นะครับเป็นการเปลี่ยนเกียร์ที่รวดเร็วและไหลลื่นนะฮะก็รองรับแรงม้าสูงๆแบบนี้ได้ดีนะฮะอีกทั้งครับยังมีการเสริมดามนะครับเสริมดาม ตัวถังในด้านหน้าเพื่อให้การเข้าโค้งฉับไวขึ้นจิกโค้งได้ดีตัวถังโครงตัวน้อยลง body roll น้อยลงนะครับ ปิดฝาโปร่งก่อน รถ M นะฮะต้องบอกอย่างนี้รถ M จะเป็นถูกวิจัยโดยวิศวกรทีมแข่งมันเลยมีประสิทธิภาพทั้งเครื่องช่วงล่างระบบเกียร์ระบบเบรกแชสซีที่เหนือกว่านะครับผมราคามันเลยสูงกว่านะฮะมาถึงในช่วงล่างครับสำคัญเลยฮะช่วงล่างเจ้า M4 นะครับโช้คสปริงนะครับถูกดีไซน์มาให้รองรับแรงม้าสูงๆได้อย่างสบายๆนะฮะเป็นช่วงล่าง Adaptive M นะครับสามารถปรับแข็งอ่อนได้แต่ของผมเป็นช่วงล่างแบบธรรมดามาถึงในส่วนของโครงสร้างครับโครงสร้างแชสซีรถ M จะมีโครงสร้างแชสซี body ที่แข็งแรงกว่ารถซีรีส์ 4 ธรรมดานะครับเพราะอะไรฮะเพราะเขาต้องการให้รถเขานะครับรองรับการเข้าโค้งอย่างรุนแรงการ drift การเข้าโค้งแบบ grip แบบ circuit โดยที่ตัวถังไม่ฉีกนะครับและมันยังคงประสิทธิภาพการขับขี่ที่เหนือชั้นเหนือระดับครับนี่แหละครับรถที่มีโครงสร้างแข็งๆเนี่ยมันส่งผลเรื่องการขับขี่ที่นิ่งขึ้นไม่โคลงเคงนะครับไม่ใช่เรื่องความปลอดภัยอย่างเดียวนะเป็นเรื่อง performance ล้วนๆเลยแต่ความปลอดภัย BM เขาให้มาเต็มอยู่แล้วทั้งรุ่น M4 และรุ่นซีรีส์ 4 ธรรมดาเดี๋ยว ผมจะพาทุกคนไปลองขับลอง test เจ้า M4 Competition คันนี้นะครับว่า รถราคาเกือบ 10 ล้านนะครับการขับขี่มันจะว้าวแค่ไหนมันจะดูเด็ดเผ็ดมันแค่ไหนแต่บอกก่อนนะครับจะลองพอหอมปากหอมคอพอนะฮะไปครับเดี๋ยวเราไปลองขับด้วยกันไปครับ
มาครับถึงเวลาลองขับของจริงครับกับเจ้า M4 G82 ครับตัวนี้ก็ แหมเป็นรถที่หายากนะ มาในรหัสเครื่องยนต์ S58 ครับมีแรงม้าติดตัวมานะฮะตัวนี้510แรงม้าแรงบิดอยู่650นิวตันเมตรโอ้โหฟังแรงม้าแรงบิดแล้วไม่ธรรมดาครับบอกเลยครับไม่ธรรมดาเลย ตาม character รถ M เนี่ยรถ M อย่าง M4 แบบเนี้ย ผมเรียกง่ายๆเลยมันคือรถแข่งแต่อยู่ใน body ของรถแบบบ้านๆที่ใช้งานบนท้องถนนได้เพราะตัวรถเครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างพัฒนามาจากสนามแข่งมาจากรถแข่งเลย แหมตื่นเต้นกันนะผมจะเปรียบเทียบกับคันซีรีส์ 4 430i G22 ผมนะฮะว่ามันแตกต่างกันยังไงเผื่อทุกคนจะได้ ทราบข้อมูลนะฮะอย่างที่บอกเครื่องยนต์ต่างไปแล้วเครื่องยนต์นี่ต่างกันลิบลับเลยนะฮะช่วงล่างนะครับเฟืองท้ายก็เป็นเฟืองท้ายแบบ M นะฮะชุดโช้คก็จะเป็นแบบ Adaptive M ก็คือปรับแข็งอ่อนได้เฟืองท้ายก็ปรับได้ปรับการจับของเฟืองท้ายได้โอ้โหนี่มันยอดเยี่ยมนะฮะ รถตัวนี้มีปุ่ม drift ด้วยนะฮะกดปุ่มแบบสามารถให้เฟืองท้ายจับแบบเป็นรถ drift ได้โอ้โหมันยอดเยี่ยมครับแต่คงไม่เอาแบบนั้น นี่ผมขับในโหมดแบบธรรมดานะ ขับในโหมดแบบธรรมดา อัตราเร่งนี่สุดยอด510แรงม้า แบบถ่ายทอดลงสู่ล้อหลังนี่มันจะมีอารมณ์แบบดิ้นนะ aggressive นะผมว่ารถมันดิ้นนะ มันดิ้นสไตล์รถ M นะถ้าที่ผมเคยใช้มาเนี่ยมันดิ้นนะ มันดิ้นแต่มันให้อารมณ์ที่รู้สึกสนุกสนานนะครับโอ้โหช่วงล่างยอดเยี่ยมครับ โอ้ อัตราเร่งสุดยอด ชอบแฮะ นี่เราปรับเป็นโหมด M นะฮะเป็นโหมดสปอร์ตนะฮะ โอ้หลังติดเบาะตลอดเลยนะ ไม่ธรรมดาเนี่ย โอ้ สุดยอด โอ้มันแรงกว่าที่ผมคิดไว้เยอะเลย โอ้โหทางโค้งนี่ทำได้โคตรดีอ่ะ โอ้โหแม่ง โคตรเจ๋งเบรกก็ดี เบรกเป็นคาร์บอนเซรามิกด้วยครับในตัวจานตัวนี้โอ้โหไม่ต้องพูดถึงครับ สุดยอด มันสมราคาครับโหสมราคาจริงบอกเลยฮะ เฮ้ยนี่ผมตื่นเต้นนะผมเป็นสาย Bimmer อยู่แล้วผมว่า คันนี้แม่งสุด โอเคฮะพอหอมปากหอมคอครับ ช่วงล่างต่างกับ G22 430i โดยสิ้นเชิงครับโดยสิ้นเชิงรถไม่ได้กระด้างนะผมบอกเลยว่ารถไม่กระด้างขับนุ่มนวลขับ firm กระชับรถช่วงล่างให้มากลมกล่อมมากกับ BM ตัวนี้ใน M4 Competition ตัวนี้ เฮ้ยช่วงล่างให้มาผมว่าไม่ต้องปรับแต่งอะไรแล้วรถมันดีมากๆช่วงล่างการตอบสนองนะครับแม้กระทั่งตัวรถเนี่ยมัน aggressive คือมันดิ้นแต่รถมันคุมอยู่ทั้งๆที่มันเป็นขับเคลื่อนแค่2ล้อหลังเอง นี่แหละครับโหช่วงล่างรถ M นี่มันออกแบบมาได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆครับ และที่สำคัญมันไม่แข็งเลย ช่วงล่างมันไม่แข็งเลย ถือว่าดีมากๆยอดเยี่ยมมากๆมันนิ่งนะครับเหตุผลหนึ่งที่มันนิ่งเพราะว่า M4 Competition ตัวนี้ปรับเปลี่ยนเป็นใช้ล้อต่างขนาดกันล้อคู่หน้าจะเป็นขอบ19ล้อคู่หลังจะเป็นขอบ20ซึ่งแบบนี้มันทำให้รถขับเคลื่อนล้อหลังแบบนี้มันมีการถีบตัวการชูตัวที่ค่อนข้างดีเวลาออกจากโค้งโอ้โหวิศวกรสุดยอดจริงครับนะฮะทีมพัฒนารถ M เนี่ยสุดยอดจริงๆครับบอกเลยฮะ โอ้โหเนี่ยโค้งนี่เข้าแบบไปเป็นแผ่นน่ะ โอ้โห ดีครับดีฮะ ระบบเบรกไม่ต้องพูดถึงครับคาร์บอนเซรามิกทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมดีมากๆนะครับในระบบเบรกตัวนี้ หายห่วงครับไว้ใจวางใจได้เลยกับรถแรงม้า510แรงม้าโอ้โหเบรกเอาอยู่ครับชุดนี้เอาอยู่เลยนะฮะ อะดรีนาลีนในตัวแม่งหลั่งเลยอะขับคันนี้จริงจริง โอ้โห คอสะพานนี่ไปแบบเนียนๆนุ่มๆ ส่วนของ น้ำหนักพวงมาลัยนี่ BM พูดไม่ได้เลยน้ำหนักพวงมาลัยโอ้โหมันยอดเยี่ยมจริงๆครับมันคมนะครับมันคมแต่มันไม่ฉกมันไม่ได้ไวถึงขนาดว่าเราคุมยากนะครับอัตราทดที่ให้มา ทีมงานของวิศวกรของ M ทำได้ดีครับดีมากๆครับ นะฮะและที่สำคัญมันยังสามารถปรับอัตราทดได้ด้วยโอ้โหเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าที่สามารถปรับอัตราทดได้มันยอดเยี่ยมครับ บอกเลยฮะ คันนี้ผมบอกเลยกลมกล่อมไม่รู้จะพูดยังไงผมไม่ได้อวยนะแต่มันขับดีจริงๆนะฮะ ส่วนในเรื่องของเครื่องยนต์พละกำลังครับ510แรงม้าแรงบิด650นิวตันเมตร6สูบแถวเรียงเทอร์โบชาร์จ หายห่วงครับ แรงต่อเนื่องรอบสูงลื่นไปลึก โอ้โห โอเคแล้วครับผมบอกเลยครับเป็นรถที่ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะแม่งดีกว่า 430i G22 เยอะนะครับจนเราลืมราคาที่มันแพงขึ้นไปแบบโดยชัดเจนเลยเพราะราคามันเกือบ10ล้านนะ สุดยอด โคตรมัน สุดยอดครับ แม่ สุดยอดจริงๆต้องขอถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนิดนึงนะ ก็เป็นการลองหอมปากหอมคอนะครับเอาแบบพอประมาณนะครับเพราะว่า เป็นรถของพี่ตั้มนะครับไม่ใช่รถผมเองถ้ารถผมเองผมก็จะคงจะดิฟให้ดูเลยนะฮะหรือคงจะใส่หนักกว่านี้นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับต้องขอบคุณพี่ตั้มอีกครั้งนะครับอู่โปกาลาดนะฮะสนใจทำสีติดต่อได้ที่โปกาลาดเลยครับ ทำสีรถยุโรปนะครับชุดแต่งรถยุโรป โทรหาพี่ตั้มได้เลยครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานของ JSracingwheels ครับ โอเคฮะก็ยังไงฝากไว้ด้วยครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้านะครับ EP นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ